ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ออกมาสวนอีกคือเก่านะครับเนาะ ตามปกตินะครับ วันนี้ นะครับจะมา แต่งกิ่ง เงาะนะครับว่าเพราะว่าเราได้ทำการ เก็บเงาะแล้วนะครับ เก็บแล้วเราก็ต้องมีการมาแต่งกิ่งออก นะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็บำรุง ให้มันแตกยอดใหม่ขึ้นมาเพื่อที่ ให้ผลิตผลในฤดูกาลต่อไปครับที่พาพี่น้องมาเบิ่งการแต่งกิ่งเงาะเนาะครับเนาะเงาะที่เราได้เก็บ ผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับไป ไปครับไปเบิ่ง ว่าตัดแต่งกิ่งแบบใดนะครับ ที่จะให้ ผลผลิตนะครับ ต่อไปนะครับ นะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีพวก เอ่อ นี่แหละครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่เขาก็ได้แต่งไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็คือ ตอนเขาเก็บ เงาะนะครับ เขาก็ได้แต่งไปแล้ว แต่เราก็ยังมาเก็บรายละเอียดทางด้านในแน่กับส่วนที่ว่ายังหลงเหลืออยู่นะครับ นี่ครับจังต้นนี้นะครับนี่กำลังแต่งกิ่งอยู่นี่นะครับ เราจะแต่งกิ่งส่วนที่นี้นะครับนี่ถ้าสมมุติว่าเขาบ่แต่งกิ่งออกนะครับ พี่น้องนี่ นี่ยังที่มีส่วนที่ อันนี้คือส่วนที่เขาบ่ได้เอาออกนะครับ ที่มันเป็น ลูกผลแล้ว กิ่งออกมามันจะแตกออกมาลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็คือว่า มันจะบ่ให้ผลผลิตนะครับ มันจะแตกใบออกมาเพราะยอดตัวนี้มันยังมีหลงเหลือเขาก็ต้องมาแต่งกิ่งเพื่อให้มันแตกใหม่นะครับ นี่นะครับเขาจะแต่งกิ่ง ตรงด้านนี้ออกไปเลยนะครับ เมื่อออกมาเนี่ยมันจะออกแตกออกมาเป็นสามกิ่งนะครับอยู่รายการต่อไปนะครับจังสี่เขาก็ต้องเอาออก นะครับแต่เขาบ่ออกมันสิยาวไปเรื่อยๆแล้วมันสิบ่มีทรงนะครับนี่เราก็แต่งออก นะครับ เพื่อผลผลิตนะครับ นี่จังนี้นะครับ นี่เราก็แต่งออกไปเลยนะครับเนาะ ยังที่ว่ามีลูกหลงเหลืออยู่นี่นะครับ เนาะ หลงเหลืออยู่นี่เราก็ต้องเอาออกนะครับ เราก็ต้องเอาออก นี่ครับ เพื่อให้มัน นี่แต่ถ้าเหลืออยู่มีลูกอยู่นี่มันจะ บ่แตกยอดนะครับ ถึงแตกมาได้มันก็จะเป็นทรงพุ่มเป็นพุ่มแต่ว่าบ่ได้ เอ่อ ผลผลิตอีหยังเนาะครับเนาะมันจะเสียไปเปล่า นี่ครับจังด้านนี้มันออกได้หลายนี่เราก็สามารถแต่งตัวนี้ออกเลยก็ได้นะครับนี่จากอย่างนี้ ครับ การแต่งกิ่ง ส่วน ทางด้านในเนาะครับเนาะ ด้านในเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่บ่ทันได้แต่งนะครับตัวนี้มันจะออกผลผลิตไปก่อนแล้วนะครับ แต่มื้อนี้เราก็มีพนักงานนะครับ มาช่วย นะครับนี่พนักงานมาฝึกการแต่งกิ่ง เออแรงงานเขมร นะครับนี่ระดับผู้นำนะครับมาศึกษาร่วมกันนะครับเนาะเพื่อความรู้ นะเพื่ออนาคตบ่แน่นอนนะเราอาจจะมีการ ปลูกเงาะนะครับ เพราะเป็นผลผลิต ดีนะครับเนาะ นี่ครับทั้งด้านนี้ที่เขาได้แต่งไปแล้วนะครับนี่มันก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นี่แต่บางอันเขาบ่ทันได้แต่งนี่อย่างนี้เขาบ่ทันได้แต่งเขาก็ ตัดออกนะครับนี่อย่างนี้ มันจะออก ถ้ายังมีไอ้นี่อยู่มันจะเป็นทรงปุ่มบอดีนะครับเราก็ตัดออกมันออก นะครับส่วนด้านในเนาะครับเนาะ ด้านในนี่นี่พวก ทางด้านนี้เขาจะเอาออกหมดนะครับนี่นี่ด้านในพวกนี้ เราจะบ่ให้มีกิ่งด้านใน นะครับนี่ นะครับเราจะเอาออกให้มันโล่งด้านในเนาะครับ เออให้มันโล่งด้านในเขาก็จะตัดมันออก นะครับบ่ให้มันที่มีกิ่งด้านในบ่ให้มีเลยครับ เอ่อเพื่อปลอดโปร่งเนาะครับเกี่ยวทั้งด้านลม นะครับแต่ มีลมแรงมันก็จะผ่านไปแล้วก็ให้มันติดผลได้ดีนะครับเราจะตัดให้มันโล่งครับด้านบนยิ่งด้านบนถ้าเป็นขึ้นนะครับแบบนั้นนะ นะครับด้านบนที่ขึ้น โดยตรงเป็นกระโดงนั้นเราจะตัดทิ้งเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เราจะตัดทิ้งเลยนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ตัดออกไม่ต้องเสียดายนะครับบางคนว่าเสียดายกิ่งกันมันแตกขึ้นมาใหม่ครับมันแตกขึ้นมาใหม่แล้วมันก็ จะได้ ไอ้ ยอดใหม่นะครับนี่ด้านในอย่างนี้เขาเอาออกเลยนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ครับพี่น้องจะเห็นนะครับการแต่งกิ่งนะครับถ้าเราบ่แต่งนะครับผลผลิตของเราจะบ่ได้ นะครับเมื่อเราแต่งแล้วตัวนี้มันเก็บไปก่อนนะครับ นี่นะครับเบิ่งลักษณะที่เราได้แต่ง เราได้ตัดไปแล้วนะครับมันก็จะออกขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เป็นเป็นกิ่งใหม่ออกมานะครับกิ่งพวกนี้ออกมา มันจะให้ผลผลิตนะครับเป็นดอกต่อไปเลยนะครับเนาะ บ่ต้องไปล่อใหม่เนาะเขาบ่ได้แต่งสาวแต่เขาแต่งสาวเนี่ยก็คือแต่งบนต้นหมดมัน นะครับมันก็จะ เอ่อเว้นไปอีกปีหนึ่งมันถึงจะให้ผลผลิตนะครับ นะครับให้พี่น้องได้ติดตามนำกันนะครับเนาะ ก็คลิปนี้เพื่อที่ให้ ได้รู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเงาะเนาะครับเนาะพอเงาะให้ผลผลิตดีง่ายบางคนว่าปลูกง่ายแต่ว่าบ่บำรุงเนี่ยก็บ่ได้ครับหลังจากเราแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ขั้นแรกผมจะใส่ก็คือใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ใส่ขี้งัวเสร็จไปแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยสูตรตามนะครับขี้งัวเราใส่ปีละสองครั้งนะครับ อืมหกเดือนใส่ครั้งหนึ่งเราเว้นเอาล่ะปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงแล้งนะครับเราก็ใส่ได้ นะครับก็ให้พี่น้อง ได้รับทราบแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปต่อไปพอกันอีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ